น้อย
เท่าที่ผมดูอะครับ ในกฎประเทศมันไม่มีรับรองครับในเรื่องของ ที ซี ดำเพราะว่า ที ซี มันไม่ใช่หน่วยงานครับเพราะว่าในเรื่องของหน่วยงานเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ
อ้าว ไม่ใช่หน่วยงานใช่ไหมครับ
ของอันนี้ครับของตำรวจใช่ครับ
ไม่ใช่หน่วยงานใช่ไหม แล้วคุณเสกของให้เขาเล่นได้ไงครับ
ที ซี
สถานะเขาคืออะไรครับคุณเสกของเขาเล่นได้ไงอะ
สักครู่นะครับ
เดี๋ยวบอกนะผมเล่นของเสกอยู่อะใช่ไหม ถ้าบอกว่าไม่ได้เสกผมขอโต๊ะค้าปืนโต๊ะค้ากระสุนแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกของทีซีที่ มีให้ค้าแบบผมอยากดูหมดเลย ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ของหน่วยงาน ไม่มีใครพิมพ์มันดำอะไรนะเอาจริงๆอย่าพลาดพิงมั่วนะครับก็พิมพ์แบบ ในสไตล์ของคุณเองได้คุณพิมพ์ชื่อใครมาโดนแบนไม่โดนปลดนะครับผมบอกก่อนนะ
แจ็คกี้เก้าฮัฟฟับ
พิมพ์เฮฮาได้ครับแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ชื่อใครไม่ต้องพิมพ์พาดพิงใคร คอมเมนต์อย่างปัญญาชนหน่อย
เอาละครับมาแล้วครับผมผมไปถามมาแล้วเอ่อ ที ซี ครับเป็นเป็นองค์กรครับที่ขึ้นตรงต่อทีมงานครับที่ว่าทีมงานให้มาดูแลในส่วนของแก๊งครับอันนี้ที่ผมไปสอบถามมาที่ได้รับคำตอบมา
มีมีหน้าที่ตัดสินใช่ไหม
อะไรนะครับ
มีหน้าที่เป็นกลางถูกไหมครับ
หน้าที่เป็นกลางหมายถึง
องค์กรนี้ ใช่ไหม มีหน้าที่ทำอะไรครับองค์กรนี้
ดูแลแก๊งครับที่อยู่ภายใต้ ที ซี ครับ
เราต้องเป็นกลางไหม
ถ้ามองตามปกติครับมันมันมันก็ควรเป็นกลางครับแต่เพราะว่าอันนั้นมันก็อยู่ภายใต้ของอันนี้ครับภายใต้ของการดูแลของ ที ซี ครับ
อ่าแล้วเรื่องเรื่องของเสกอะครับแล้วเรื่องของเสกอะ
ที่ว่าแก๊งที่ว่าอันเนี้ยครับ ก็เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ของทีมงานครับก็เลยได้มีการจัดเตรียมของให้แก๊ง
แล้วแล้วผมต้องเล่นของเสกเหรอครับ ผมต้องเติมเงินมาได้ของเสกเหรอครับ เวลาผมมีปัญหากับทีซีอะ เหรอครับ
ที ซี ก็มี ที ซี ก็มีเรื่องของค่าค่าใช้จ่ายนะครับที่ว่าเอามาให้แก๊งครับมันไม่ใช่แบบว่าเสกหรอกครับคือมันเอาคือมันเอาลงโต๊ะครับอะครับ
ผมไม่รู้หรอกครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณจะมีประมวลผลอะไรของคุณมี process อะไรของคุณอะแต่ว่า ผมก็ต้องเล่นของเสกใช่ไหมปืนจริงที่แบบไม่มีคราฟ กระสุนเอยกระสุนฟรีเอย อะไรหลายอย่างที่ผมไม่รู้อะผมไม่สามารถสืบได้อะ ผมจะรู้อะไรได้บ้างอะถ้างั้น ให้ผมมาโดนละลายของกับของที่เสกมายิงผมอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าไง แล้วเขามีอำนาจสั่งตำรวจนู่นนี่นั่นได้ด้วยเหรอครับเขาใหญ่จนเป็นทีมงานเลยเหรอครับสั่งรีบินแบบกอบินกลับสิบล้าน สั่งเปลี่ยนกฎนู่นนี่นั่นได้ได้ได้หมดทุกอย่างเลยเหรอครับแน่ใจว่าไม่ใช่หน่วยงาน อันนี้เป็นทีมงาน จี เอ็ม ลงมาทำแทนหรือเปล่าถ้าเป็นทีมงาน จี เอ็ม ผมจะไม่สงสัยไง
ไอเรื่องไอเรื่องการรีบินนะครับผมไม่ทราบแต่ส่วนไอเรื่องถ้าถามว่าของเสกไหมครับผมก็ตอบได้เต็มปากว่ามันมันก็คือของเสกครับเพราะว่ามันเสกมาเพื่อให้ อยู่ภายภายใต้
แล้ว
ที ซี อยู่แล้วครับ
แล้วผมเนี่ย มาใช้บริการคุณเนี่ย ผมต้องมานั่งเจอของเสกแบบนี้เหรอ
อันนั้นอะในในส่วนนั้นนะครับอันนั้นในมุมนั้นนะครับผมผมเข้าใจนะครับแต่หมายถึงว่า ถ้าเราอยู่ภายภายใต้กรอบอะครับ
ผมไม่ได้อยู่ครับผมไม่ได้อยู่ภายใต้ทีซีครับ ตอนเนี้ย เข้าใจไหม
พาผมออกที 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 ผมหิวข้าว
ฮัลโหลครับมาแล้วครับผมไปถามมาละ แต่เราเราถามว่าอะไรบ้างนะครับขอย้ำคำถามอีกรอบหนึ่ง ส่วนคำถาม
ผมถามไปแล้วครับ
ในเรื่องของของเสกใช่ไหมครับ
ผมจะได้ออกไปกินข้าวเนี่ย
ฮัลโหลครับคุณแจ็คกี้
รอฟังอยู่นานแล้วครับเนี่ย
ทวนคำถามได้ไหมครับเพราะว่าผมฟังสองสองฝั่งอะครับมันเลย จำจำไม่หมดเลยครับ
เอาสิ่งที่คุณฟังมาก็ได้ครับ
ก็ในในในส่วนของ ที ซี ครับมันเป็น องค์กรนะครับที่ขึ้นตรงต่อทีมงานก็คือของทุกอย่างครับ มันก็คือการเสกมาเพื่อให้ ที ซี เนี่ยคุมแก๊งที่อยู่ภายในเมือง ซึ่งในตอนนี้ครับที่ว่าเราไม่ได้อยู่ภายใต้ ที ซี อ่ะในส่วนนั้นเราก็ต้องรับความเสี่ยงที่ว่า เราก็ต้อง โดนนะครับ
เอางี้งั้นเดี๋ยวผมขอเอาเงินเจมมาเติมสักแสนหนึ่งได้ปะเดี๋ยวผมมาเล่นให้บอกทีมงานคุณนะที่ตอบแบบเนี้ย บอกโอนเงินมาให้ผมแสนหนึ่งเดี๋ยวผมเติมมาเล่น มา
อืมคือทาง ที ซี ครับมัน ทำมาเพื่อ
ไม่ไม่ผมเนี่ยผมคุณไปเสนอสิ
ที่จะไม่ให้เล่นกับแก๊งครับ
เสนอเลยเนี่ยเอามาแสนหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นกับของเสกให้ชิวๆมา ผมจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดายของนะครับเพราะว่า มันก็ไปไม่ใช่เงินผมที่ต้องเติมไปไง เข้าใจผมไหม